สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันแล้วนะคะ กับช่องปอนกำลังใจสายมูนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ อัปเดตกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ ก็หายไปหลายวันนะคะ แต่สัญญาอันนี้อย่างจริงจังนะ ปีหน้าเนี่ย ถ้าไม่วันเว้นวันก็ต้องมาทุกวันละเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นด้วยบางทีก็อาจจะทำคลิปสั้น วันที่ไม่มาก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่ตรงช็อตนะคะ ช็อตคลิปนะคะ โอเค ปอนขอประชาสัมพันธ์นะคะ วันที่ 22 ธันวาคม 2568 นะคะ ก็จะเป็นฤกษ์ ดีซ้อน 3 ฤกษ์สุดท้ายของเดือนธันวาคมนะคะ ชัยโชค ราชาโชค แล้วก็อมฤตโชค ขอจุดได้หมดทั้งเรื่องการเงิน การงานความรัก โชคลาภ เมตตามหานิยม ผู้คนอุปถัมภ์ ค้ำชูนะคะ ก็ทักกันมาได้เลยนะคะ วันที่ 22 นะคะ จะเริ่มจุดเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ท่านใดสนใจมีความประสงค์จะจุดเทียนก็ ทักมาได้เลยนะ ยังไม่มีก็อยากจะให้แบบติดไว้สักแท่งนึงอะไรอย่างเงี้ย โอเค เนาะเพื่อเป็นความสิริมงคลไปนะคะ ส่วนวันที่ 31 ปอนก็จะจุดของปอนเองนะคะ ใครจะมาแจมก็ทักมาได้ จุดก็คือจะจุดเพื่อที่จะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ใครอยากแจมก็ทักมาได้เลยนะคะ แต่ วันที่ 22 เนี่ย มันเป็นฤกษ์ดี 3 ฤกษ์ซ้อนเนาะ ก็เลย แนะนำให้จุดวันที่ 22 ก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรนะคะ ขอดูพลังงานเพื่อนๆหน่อยนะคะ โอ้เดี๋ยว I'm so sorry ขอดูหน่อยนะคะ King of Wands ว้าวคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการทำงานสูง เป็นคนที่ทำงานดี แต่ละคนน่ะก็จะมีเทคนิคในการทำงานที่แตกต่างกัน นะคะ แต่เวลาที่คุณมีไฟในการทำงานน่ะ งานคุณจะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเวลาคุณมีไฟในการทำงานน่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่ออกมาใบแรกนะคะ แล้วคุณดูมีออร่า ดูมีไฟ ดูแบบ น่าค้นหา นะ มันดูออร่าแบบ มีความเป็นผู้นำนะคะ เนี่ยโอ้โหพอพูดออร่าความเป็นผู้นำไงคะ10ไม้เท้า รับภาระมาเยอะแยะมีภาระหลายอย่าง อันนั้นก็ต้องเป็นคุณ อันนี้ก็ต้องเป็นคุณ งานนั้นก็ต้องคุณ งานนี้ก็ขาดคุณไม่ได้ นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รับจบนะคะ รับจบ <laughs> ก็ให้ระวังแบบปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกซะหน่อยนะคะ แบบปวดคออะไรปวดแบบตั้งแต่คอบ่าไหล่อะไรลงไปนะคะ King of Swords คุณเป็นคนที่พยายามอะไรแล้วสำเร็จ จะสำเร็จได้จากความพยายาม นะคะ เป็นคนที่เถนตรง พูดอะไรก็บางทีก็ จะมีอีโก้ด้วย จะมีความเป็นอีโก้สูงนะคะ มีความเป็นอีโก้ด้วยนะคะ แล้วก็ จะประสบความสำเร็จจากความสามารถตัวเองสูงมากนะคะ เหนื่อย เหนื่อยนะ แต่สุดท้ายก็สำเร็จ นะคะ Judgment นะคะ Judgment ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการทำอะไรอ่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการทำเนี่ย มันจะสำเร็จ แต่มันอาจจะยังมาไม่ถึงตอนนี้นะคะ มันอาจจะยังมาไม่ถึงตอนนี้ แต่มันมาแน่นอนนะ The Empress นะคะ The Empress ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณเป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่นจริงๆนะ แต่หลายคนเนี่ยก็คือว่า ดูแลคนอื่นด้วย แล้วก็ มีความมั่นคงทางด้านการเงิน คือมันเริ่มดีขึ้นมาแล้วอะ สิ่งที่คุณรออะมันจะทำให้คุณสุดท้ายคือเป็น The Empress สุดท้ายคือสบายมากเลย สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณรอ ถ้ามันสมหวังนะ ก็คือคุณ perfect มากๆนะคะ คุณจะเป็นคนที่ perfect มากๆเลย นะคะ นอกจากดูแลคนอื่นแล้วก็ยังดูแลตัวเองอีกด้วยนะคะ ให้ดูแลความสวยความงามความหล่อของตัวเองเข้าไว้นะคะ แล้ว จะได้ มันจะรับทรัพย์มากกว่านี้นะคะ คุณอาจจะเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะ โอ้ พระแม่ลักษมีถือเงินล้าน เป็นไงคะ สุดยอด เนี่ย เมื่อคุณดูดีมีเสน่ห์นะ ไอความพยายามอะ มันได้รับผลดีจริงๆแน่ไหมคุณจะมีเงินก้อนเงินกำคุณจะเป็นเศรษฐีเศรษฐีนี นะคะ คุณมีเกณฑ์สูงเลยที่จะเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีตามระดับของคุณที่คุณ อยู่อย่างสบายอกสบายใจไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอะไรแบบเนี้ยที่ผ่านมามันเจออะไรหนักๆมาเยอะแล้วต่อไปเนี่ยคุณจะสบายแล้วขอแค่อย่าไปคิดมากอย่าไปวิตกกังวลอะไรไปก่อนเพราะคุณเป็นคนที่ชอบวิตกกังวลอะไรไปก่อนเสมอนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบวิตกกังวลนะ มันก็เลยทำให้เอางี้ให้แบบให้เคลียร์ใจตัวเอง ให้เคลียร์ใจตัวเองนะบางทีโอ๊ยเมื่อไหร่จะได้สักทีอีเงินก้อนเนี้ยเมื่อไหร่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  นะคะก็เลยเก็บไปคิดมากๆเลย9ดาบกับตรงกับ10ไม้เท้าเนี่ยโอ๊ยก็อย่างว่าเนาะบางคนก็โอ้ยนี่อันนั้นก็ต้องจ่ายนี่อันนี้ก็ต้องจ่ายนะคะ หลายอย่างมากเลย อะไรก็ต้องจ่าย ก็เลยแบบแล้วก็ทีนี้พอจะถามหาความช่วยเหลือจากใครโอ้ยากนะที่จะใครจะช่วยเหลือ อะไรแบบนี้บางทีแบบไปขอยืมใครหรือไปขอยืมใครเขาก็ทำหน้าตึงใส่แบบนี้ ได้เงินมาจากความสามารถตัวเองล้วนๆเลย นะคะแล้วก็ เนี่ย แล้วเวลา เอาอย่างเวลามีอะไรนู่นนี่นั่นคุณก็เป็นผู้ให้อะไรเขาใช่ไหมชอบเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ให้แต่พอถึงเวลาคุณย่ำแย่ขึ้นมา จะหันหน้าหันหลังเข้าหาใครก็ มีแต่คน โอ้ฉันยังเอาตัวเองไม่รอดเลยนู่นนี่นั่นนะ ไม่ค่อยจะเห็นใจคุณเท่าไหร่นะคะ โอ้โห9เหรียญบอกเลยนะ9เหรียญเลยตัวเอง9เหรียญเลยนะคะเนี่ย ไม่ต้องห่วงไอสิ่งที่คุณรอมันช้ามาช้าแต่มานะ แน่นอนมาช้าแต่มานะแน่นอน ยังไงคุณก็มีเงิน ได้อยู่แบบชิลๆอยู่แบบสบายๆนะแต่ ด้วยการที่มันตรงกับ Judgment นะคะด้วยการที่มันตรงกับ Judgment
ครับ
พี่เก็บตังค์ว่ะโอ้ขอบคุณครับ
ครับ หน้าด้าน
อ๋อ
เป็นไปแมคโคร เป็นแบบ
จ้ะ Nine of Pentacles เนี่ยมีเงินมีทองแน่นอนเนี่ยคือแบบยังไงคุณก็มีไม่ต้องห่วง นะอันนี้ให้กำลังใจเลยไอสิ่งที่คุณรอมันจะสำเร็จ แต่มัน judgment เนาะ judgment มันก็อาจจะแบบ เป็นเคลียร์กรรมเก่าไปนะ ก็ให้สวดมนต์รอไว้นะคะ เมื่อคุณรอได้เมื่อคุณไม่ร้อนรนเมื่อคุณไม่วิตกกังวลทำจิตใจให้สบายยังไงคุณก็มีเงิน เนาะ ยังไงคุณก็มีเงินอยู่ได้แบบ slow life เลยในอนาคต นะคะปลูกผัก ปลูกผักไม้ไส้หญ้าของคุณไปเลยนะคะ Seven of Cups นะคะโอ้ เนี่ยคุณมีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรหลายอย่าง เมื่อคุณได้เงินมาแล้ว ฉันจะเอาไปทำอันนั้น ฉันจะเอาไปทำอันนี้ อันดับแรกเลย ฉันก็จะ ไป อะไรนะ ไปวัดเลยค่ะ ไปขอพร ไป ไหว้ พระพิฆเนศ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันได้ขอมานะ ไปแก้บนเลยจ้ะ นะ ไปวัดจ้ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยไป จัดการเรื่องเงิน ซื้อทองเก็บไว้ ซื้อบ้าน นะ ซื้อบ้าน ซื้อรถ อะไรอย่างเงี้ย นะ ที่คุณคิดไว้อะ คุณมีโปรเจกต์อะไรหลาย ๆ อย่างเลย มันก็เลยค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองนะคะ ธาตุ ดินพฤษภกันมังกรก็มาแล้วนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนาะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มาแล้ว คุณอาจจะเป็นชาววันศุกร์ได้นะคะ ชาววันศุกร์ได้ มาดูซิสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรอีกคะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกคะในพลังงานเพื่อนๆ ที่มารับชม ว้าว เงินอีกแล้วเห็นไหม โดยเฉพาะเงินจากความสามารถคุณอะ มันจะได้ดีมากเลย แล้วมันตรงกับ The Million บางคนก็ได้โบนัสอะไรเยอะไหม หรืออาจจะ คือสิ่งที่คุณทำ อะไรก็ได้ที่ลงทุนลงแรงอะไรไปอะ มันจะให้ผลที่คุ้มค่ามากๆเลย เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณรอมันจะได้คุ้มค่ามาก โอ้โห นี่มัน แรนดอมคนรวยปะ ถามจริง แรนดอมคนรวยใช่ปะ เนี่ย Queen of Pentacle Queen of Pentacle เนี่ยต้องบอกเลยนะว่า ยังไงคุณก็จะได้ถือเงินถือทอง นะ จริงๆ ต่อให้ตอนนี้คุณเจออะไรหนักๆมา แล้วตอนที่ทำให้ต้องวิตกกังวลนอนไม่หลับ โอ๊ย ฉันจะหามาหมุนมาจ่ายได้ไหมเนี่ย นู่นนั่นไม่ต้องห่วง นะ มันเป็นเพียงช่วงสั้นๆที่คุณจะต้องได้เจอแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป แล้วคุณก็จะได้มานั่งถือเงินถือทอง มีแบบเดิมกับดีกว่าเดิม แต่ปอนดูจากที่ผ่านมาอย่างเงี้ย ปุ๊บปุ๊บเนี่ย มันจะดีกว่าเดิมนะคะ มันจะดีกว่าเดิม เนาะ ขอให้อย่าหวั่นวิตกไปนะคะ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณวางแผนไว้ นะคะ แม้กระทั่งเวลาใครส่องมองดูคุณ ใครมองคุณมาเนี่ย ก็จะมอง อุ๊ย น่าอิจฉาจังเลยเนาะพี่คนเนี้ย โอ๊ย เฮียเนี่ย เจ๊เนี่ย ดูแบบน่าอิจฉามากๆเลย เออ ดูมีเงินมีทองดีอะ อะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> มีคนแบบ นะ เขาดูคุณแบบว่ามีเงินอะ แต่มันเป็นการรอเงินด้วยไม่ว่าคุณจะ เขาเรียกว่าไง ไม่ว่าคุณจะ กำลังปลูกอะไรอยู่ แต่คุณเห็นไหมว่า เนี่ย มันเป็นผลแล้ว คุณจะปลูกอะไรก็เป็นดอกออกผลหมดนะ ถ้าคุณปลูก พืชผลปลูกดอกไม้ก็จะเป็นดอกเป็นดวง นะคะ ก็จะออกดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยว นะ ถ้าคุณรอเงินที่ลงทุนมันเห็นไหมออกดอกออกผลแล้ว ยังไงก็ได้ นะคะ ยังไงคุณก็จะได้มันเห็นไหมช้าหน่อยนะ รอหน่อยนะ แต่สุดท้ายมันก็ได้ นะคะ เนี่ย 8ถ้วย ถ้าคุณไม่สบายใจก็ให้ออกมาใช้ชีวิตก่อน แล้วก็กลับไปเครียดใหม่ <laughs> เปล่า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  <laughs> ก็ชีวิตเรานะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านเฉยๆ หรือว่าไปออกไปข้างนอกอะไรยังไงอะ เราก็ต้องมีเรื่องทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยแหละ แต่ก็คือว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเค อย่างอันเนี้ยคุณดูแลคนอื่นมากไปก็ให้ออกมาใช้ชีวิตของตัวเองก่อนนะคะ ออกมาใช้ชีวิตของตัวเองก่อน ยังไงคุณก็มีความสุขนะ ว้าว 10ถ้วย ยังไงคุณก็จะมีชีวิตที่มีความสุข คุณจะดูแลครอบครัวได้ นะคะ บางทีก็แบบเนี่ย เห็นหน้าแปดเนี่ย โอ้ ฉันไม่อยากจะดูแลเลย คือแบบดูเหมือนไม่ค่อย ฉันมีแต่ใส่ใจเธอนะ ฉันมีแต่ใส่ใจพวกเธอนะ แต่เธอไม่เคยใส่ใจฉันเลย แต่ไม่ต้องห่วงสุดท้ายมาคุณก็คือครอบครัวที่อบอุ่น ยังไงคุณก็มีความสุขนะ เพียงแค่ว่าให้หันกลับมาดูแลตัวเอง ใครแบบว่าไม่เห็นค่าเราไม่เห็นอะไรก็ช่างมัน นะคะ แต่พอสุดท้ายมาเนี่ย เขาก็ มองคุณเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีเป็นภรรยาที่ดี นะคะ เนี่ย โอ้ยฉันหมดได้ฉันคิดถึงแต่พวก แต่จิตใจพวกเธอนะ แต่พวกเธอไม่เคยคิดถึงใจฉันบ้างเลย อะไรบางคนก็มีอย่างนี้นะคะ แต่ว่านั่นแหละสุดท้ายคือคุณก็คือที่สุดอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวปอนดู มา เดี๋ยวขอดูไพ่สำหรับนี้ก่อน เนี่ยไพ่เปิดมามีแต่เงินนะคะ คือเลิศมาก เนี่ยโอ้โหพระแม่ลักษมีถึงเงินล้านเลยนะ คือแบบดูสิเป็นไหเลยนะคะ เป็นโถเป็นไหเลยนะจ๊ะ วันนี้จะมีใครถูกหวยบ้างเนี่ย เพราะว่าตรงพระแม่ลักษมีถึงเงินล้านนะ ตรงเนี้ยก็มี1เหรียญถือด้วยนะคะ จะมีใครถูกหวยไหมเนาะวันนี้ ขอน้ำรับ <laughs> ขอถูกบ้างได้ไหม <laughs> ขอถูกหน่อยนะ อะไรอย่างงี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรบ้างคะครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ว้าว ว้าว คาถามหาลาภหลวงพ่อรวยเลิศ อุ๊ย ต้องมีคนถูกหวยวันเนี้ย ต้องมีคนนับถือหลวงพ่อรวยนะคะ อาจจะมีคนท่องบทนี้ ตอนนี้คุณคิดเรื่องเงินมากนะคะ คุณคิดเรื่องเงินมากๆนะ ณ จุดนี้นะคะ เนี่ยตรงกับเงินด้วย อิติปิโสนะคะ บางคนเนี่ย หลายคนก็สวดอิติปิโส พาหุงมหากา แล้วอิติปิโสเท่าอายุเกิน1หรือ108จบอะไรเงี้ย บางคนก็สวดงี้นะ บางคนแบบมีอะไรก็คิดถึงพระพุทธเจ้า ไปไหว้มีการที่แบบไปไหว้อะไรมา แล้วก็ยังไม่ได้สิ่งที่ขอพรยังไม่ได้จริงๆ ในบางท่านนะคะ แต่เราไม่ต้องไปคิดมากนะ ไม่ต้องไปคิดมาก อู้สาธุ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยเนี่ยหลายท่านสวดคาถามหาจักรพรรดินะคะ สวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วก็ชอบแผ่บุญ เป็นแบบชอบเป็นผู้ให้ ชอบแบบให้ทานอย่างเงี้ย บริจาคทาน จากของพี่บอกคะ ขอบคุณค่ะ บะมีเก็บสตางค์เนาะ ขอบคุณค่ะ เนี่ย คือต้องบอกเลยว่าหลายคนน่ะ ก็อย่างว่าเนาะ บางคนแรงดึงดูดไงคะ เห็นรูปหลวงปู่ดูก็เข้ามาใช่ไหม ต้องมี โอ้ย สาธุ โอ้ย ขนลุก ก็คือ ชอบไปไหนก็แผ่บุญ ไปไหนก็ให้ทาน หลายๆคนก็มีการแบบไปทำโรงทานหรืออะไรไปก็มีนะคะ เนี่ย แล้วก็บางทีท่านเนี่ยมาช่วยขจัดอุปสรรคนะ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นการขอบางคนนะ บอลจะบอกให้ บางคนสวดมนต์นะ แต่ไม่ได้แผ่ก็มี เนี่ยต้องบอกว่ามีคนรอ ถ้านะเพราะคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย ตรงจุดนี้เนาะ ตรงกับแถวนี้ บอลก็ต้องบอกเลยว่าบางคนเขารอ รอที่จะแบบเหมือนเห็นแสงอะแต่มารับไม่ได้อะอย่างคุณไปทำทานไปถวายสังฆทาน แต่คุณไม่ได้ให้เปรตอสุรกายสัมภเวสีโอปติกะเขาก็ร้องไห้กันใหญ่เลยเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกอะใช่ไหมให้แต่ คือป้ออุ้ยแม่อุ้ยอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ให้ เผื่อแผ่ไปถึงสัมภเวสีหรือภพภูมิอื่นน่ะ เนี่ยก็มีมารอขอนะจ๊ะ ในบางท่านนะ แต่ที่บางเพราะว่าอันนี้อาจจะบอกบางท่านเฉยๆเนาะ บางคนก็แบบ มีดูหน้าดุนะหน้าดุ หรือบางคนชอบพูดจาขวานผ่าซากอะไรเงี้ยแต่เป็นคนที่ปากร้ายใจดีก็ได้นะคะ โอ้พระแม่ลักษมี <gasps> โอ้ my god อยู่ตรงช่องเงินอีกแล้วตัวเอง ว่าอุ๊ยตายไว้กรี๊ด สุดๆเฮ้ย ต้องมีคนถูกหวยเอาวันนี้ปอนว่าอุ๊ยปอนขอถูกบ้างนะปอนขอเป็นคนนั้นนะคะ <laughs> คุณดูมีออร่ามีสง่าราศีขึ้นมากๆเลยนะคะเอาจริงๆ ออร่าสง่าราศีคุณมาเต็มเลยนะ ต้องบอกให้บ้องตรงเลย เนาะ เนี่ยไม่ต้องห่วงสิ่งที่คุณขอพรไว้อะไรไว้อะคุณจะสำเร็จคุณจะมีความร่ำรวยเห็นไหมพระแม่ลักษมีพระแม่ลักษมีเนี่ย คือสุดยอดแล้วเนี่ยกระตรง9เหรียญเห็นไหมตรงที่รอเงินเห็นไหมแล้วก็ที่ปอนบอกอะถ้าทำอะไรก็จะมีแน่นอนที่จะผลิดอกออกผลให้คุณได้ นะโหพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเปิดโลกแล้วบางคนก็ไปขอพรพระพรหมนะบางคนมีขอพรพระพรหมนะคะ ต้องบอกเลยนะ พุทธังบังเกิดเปิดโลกนะคือเปิดโลกแล้วนะคะ เอาจริงๆดวงคุณเริ่มเปิดแล้วถ้าคุณเห็นไหมออกมาจากปัญหาต่างๆซะไม่ต้องกังวลเนี่ยโอ้ใต้สำรับหลวงพ่อโอภาสี เป็นตัวของตัวเองเข้าไว้ นะอะไรที่เครียดก็ไม่ต้องบางสิ่งบางอย่างมันห้ามไม่ได้หรอกแต่ให้ฮึดขึ้นมาให้ไว หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยบอกว่าข้าเสียดายบุญเองแค่เองโมโหเครียดนิดเดียวเนี่ยบุญเองหายวับไปเยอะเลยปอนก็จำไม่ได้แล้วคำพูดมันก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย คือสุดยอดมากมาเดี๋ยวเอาไพ่พระภูมิอีก5ใบ โอ้โห ไพ่โชคลาภอีกแล้วพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ คุณมีเกณฑ์เดินทางไหมบางคนก็อาจจะถูกทะเบียนรถนะ มีโอกาสถูกทะเบียนรถได้นะ จริงๆเนี่ย แล้วก็มีการเดินทางไปที่ไหนไหม หรือจะเดินทางไปหาบูชาพระอินทร์เนี่ยแหละ ไปไหว้ช้างเอราวัณเนี่ยแหละ เนาะ หรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามเรื่องอะไรก็ขอเงินเนี่ยแหละนะ ในหลาย ๆ ท่านขอเกี่ยวกับเรื่องเงินงานอะโอ้ชีวิตคุณรุ่งโรจน์มากเลยปอนบอกให้ นะคะ โอ้โหศาลหลักเมืองบางคนไปไหว้ศาลหลักเมืองนะโอ้โหคุณจะมีความมั่นคง นะ ถ้าใครไปอยู่ที่ไหน ไปไหว้ศาลหลักเมือง แล้วชีวิตคุณจะมั่นคงขึ้น นะคะ ถ้าใครมีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องการงานก็ต้องบอกเลยนะว่า ความมั่นคงในชีวิตเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันจะดีขึ้น มันจะมีเงินเดือนที่มั่นคงขึ้น นะคะ โอ้เสาหลักเมืองแบบอย่างเช่นคุณได้ย้ายไปอยู่ที่ไหนไม่ได้ที่ของคุณแต่มันเป็นที่ทำงานคุณก็ไปไหว้ศาลหลักเมือง นะคะ คุณก็ไปไหว้ศาลหลักเมือง เพื่อให้แบบขอให้ทำกิจการอันใดที่นี่อยู่อย่างมีความสุขปกติสุข เฮงเฮงรวยรวยร่ำรวยเงินทองแคล้วคลาดปลอดภัย นะคะ เพราะบางคนก็ยังเครียดถึงเรื่องความมั่นคงไม่มั่นใจ ไม่ต้องห่วงเนี่ย เป็นเทวดาเนี่ย มาคอยดูแล นะคะ มาคอยดูแลรักษา เวลาคุณสวดมนต์ภาวนานะ ท่านจะมาคอยรับ ถ้าคุณมัวแต่เครียดเห็นไหม ภพภูมิต่างๆที่มารอรับอะเขาก็จะไม่ได้เอา เขาก็จะโอ้ยยังไม่เลิกเครียดอีกหรออะไรอย่างเงี้ย ว้าว ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ดึงทรัพย์เก่ามาให้ได้เห็นไหมคาถามหาจักรพรรดิอะที่คุณแผ่ทุกวันทุกวันเนี่ย มันจะทำให้คุณได้ดึงทรัพย์เก่าบุญเก่า ที่มีเข้ามานะคะ <laughs> แต่ที่ปอนบอกว่าอะไรนะ คุณอาจจะเป็นคนหน้าดุเนี่ย มันก็จริงเลยเห็นไหมคุณดูนี่ King of Swords เห็นไหมพ่อพระศิวะเห็นไหม ตรงกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์เห็นไหมบางคนหน้าดุจริงๆนะ เออ เนี่ย เราต้องบอกว่า เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนของคุณเนี่ย ดูแลบ้านคุณดีมากเลยนะ เจ้าที่ดีมากๆเลย ถ้าท่านใดยังไม่ได้เลี้ยงเจ้าที่ก็เทียงเสียนะ ที่ว่าดีมากๆ เพราะว่าห่วงบ้านมาก เจ้าที่แรงจ้องแย้งศีลนะคะ เออ รถ บ้านก็ได้รถก็ได้เนี่ย ถ้าเกิดว่า ซื้ออะไรนะ ซื้อหวยอะ่ะ เวตาลนะ มันอาจจะมีของไม่ดี สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต มารบกวนการเงินของคุณนะคะ มารบกวนการเงินของคุณที่ทำให้คุณต้องเจอปัญหาหนักหน่วงนะคะ พอใต้สำรับนะ เป็นกินรี ต้องบอกว่าบางคน อุ๊ยตายละปิดก่อน โอ้ยเดี๋ยว ขอดูหน่อย อุ้ยไพ่ปิดอย่างดีเลย มา ไพ่ปิดเป็นครอบครัวพระศิวะค่ะ นี่ กินนารีนะ ไพ่กินนารีนะ ต้องบอกเลยว่าคุณอะอาจจะผ่านปัญหาที่เกี่ยวกับรักซ้อน มีรักซ้อนอะไรมานะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเนี่ยเป็นตัวหรือมือที่สามของใครเนี่ยมาทำของทำอะไรไม่ดีใส่ก็ได้ มันก็เลยมีสิ่งไม่ดีที่แบบแทนที่จะได้ไวๆกลายเป็นได้ช้าที่ตรง judgment เนาะ ตรงนี้มัน judgment พอดีนะคะ แต่คุณไม่ต้องห่วงคุณสวดมนต์ไปนะคะ แล้วก็ปาอานนท์เห็นไหม คุณเป็นคนที่แบกนะ10ดาบ10ไม้เท้าเนี่ย คุณเป็นคนที่แบกภาระอะไรเยอะแยะนะคะ แบกภาระแต่ยังไงเอ่ย เวลาพอแบกมากแบบฉันเมื่อยอ่ะ โอ้โห ก็เกิดซึนามิแล้วใช่ไหมภัยพิบัติละ ปาอานนท์จะพลิกตัวสักนิดนึงอ่ะ ก็จะขยับมาแบกโลกมาตั้งเยอะเนี่ย <laughs> ขอขยับนิดนึงอ่ะ เมื่อย มันก็เลยเกิดภัยพิบัติต่างๆ ก็เหมือนคุณเหมือนกันนะ ถ้าเวลาบ่นมานิดนึง ก็แบบโอ้ โทษคุณใหญ่เลยนะคะ ก็ฉันทำอะไรไปตั้งเยอะแยะเนี่ย ขอบ่นหน่อย ขอพลิกตัวหน่อย ขอไปสบายๆหน่อยเนี่ย เห็นไหม ก็กลายเป็นโอ้ คุณไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เลย เหมือนแบบปาอานนท์ทำพลิกตัวนิดนึง ทำให้เกิดภัยพิบัติอ่ะ ก็เลยแบบโอ๊ยปาอานนท์พลิกตัวทำไม อย่างเงี้ย แต่ไม่นึกถึงอะไร ไม่นึกถึงที่เขาแบกโลกทั้งโลกมา ก็ต้องมีเมื่อยบ้างนะคะ ไปแก้เคล็ดนะ เอาดอกบัว3บัวนะ3ดอกไปถวายพระ ไปไหว้พระนะคะ ดอกบัว3ดอกนะ ไปไหว้ ไปเนี่ยตรง8ถ้วยเห็นไหมคะ ออกไปที่ธรรมชาติที่เป็นแหล่งน้ำ ภูเขาทะเล น้ำตกนะ ไปน้ำตกอย่างนี้ก็ได้นะ ออกไปที่แหล่งธรรมชาติ ไปสูดบรรยากาศ เอาดอกบัวไปไหว้พระ ท่านใดบูชาองค์เทพ หรือไปไหว้วัดแขกก็ได้ หรือมีองค์เทพที่บ้านก็หาขนมราดูโมทากะนะคะ มาถวายองค์เทพด้วย เอาดอกไม้มาถวายองค์เทพนะคะ ครอบครัวพระศิวะขึ้นเนี่ยก็คือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุณ คุณไม่ต้องห่วงใครจะทำอะไรไม่ดีใส่คุณหรือเจอปัญหาใดๆเดี๋ยวคุณจะเคลียร์ได้ มันอาจจะเป็นช่วง judgment กฎของกรรมที่มันอาจจะต้องเจอมันคนเรามันจะทุกข์ตลอดไม่ได้ มันจะสุขตลอดไม่ได้ ใช่ไหมในเมื่อเราเกิดมาบนโลกเป็นมนุษย์เนี่ยมันจึงต้องมีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไป มันก็เป็นธรรมดานะคะ เนี่ยไม่ต้องห่วงให้คุณจงจำไว้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง บางคนก็มีครอบครัวพระศิวะแบบนี้ที่บ้านเลยจริง ๆนะคะ โอเคล่ะ รวมๆวันนี้ถ้าตั้งหัวข้อแรนดอมก็คงจะต้องเป็นว่าเกี่ยวกับเงินทองนี่แหละนะคะ คุณจะมีโชค มีเงินมีทอง ได้เงินก้อนใหญ่ อันนี้จริงๆนะคะ เงินที่คุณรอคอยมันจะสำเร็จ มันจะได้มากกว่าที่คิด ก็เป็นไปได้นะคะ โอเค วันที่ 22 ปอนจุดเทียนนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมาหาปอนได้เลยนะคะ วันอมฤตโชค ชัยโชค ราชาโชคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ